แทงไม่เข้า
แทงไม่เข้า ไปอยู่โรงพยาบาล
ไทยนี่
อุทัยธานีตรงนี้นะ
อืม เสียเข็มไปสี่เล่ม
<laughs>
งอหมด
คือ หมอหมอแทงไม่เข้าสี่เข็มไม่เข้าเข็มงอเลย
อืม แปลกใจหมอ
แปลกใจ
เราไม่เคยเห็นสักที
เออ ก็คือจะฉีดยาให้พ่อหรือให้หลวงพ่อเหรอ
นะ
เขาจะฉีดยาให้หลวงพ่อเหรอ
อืม
อืม
มันไม่เข้า
แทงไม่เข้า <laughs> สี่เข็มเลย
อืม
แต่แต่หลวงพ่อพัดนี่เป็นเพื่อนกันแต่เป็นเป็นเป็นเพื่อนรุ่นพี่ใช่ไหมครับ
เขาแก่กว่าเราสองปี
อ๋อแก่กว่าเราสองปี
อืม
อืม
อยู่ตำบลเดียวกันอายุหะ
อืม ยอด หลวงพ่อแล้วหลวงพ่อตอนนี้แข็งแรงไหมเดินได้ยังเดินยังไม่เดินไม่ได้แล้ว
ไม่ได้
เดินไม่ได้ นี่แล้วหลวงพ่อเดินได้นี่จะบวชให้เลยเนี่ย <laughs>
มา จะเอากี่ร้อยอย่าง